gx 8 วงเล็บ ลบ3ไว้ x ย้าย3ไปบวกย้าย4ไปหาร4ไปตัดเหลือ2 2คูณเข้า 2x 6เหลือ3นี่คือ gx โจทย์ต้องการ g 3เปลี่ยน x เป็น3 3 2เป็น6เป็น9นะฮะเปลี่ยน x เป็น3นะฮะ ต้องการ g ลบ2ลบ2ใส่เข้าไปลบ2ลบ4เลยลบ1ในลบ1โจทย์ต้องการบวกกันตึ๊ดตึ๊ดเป็น8จบข่าว11 f 5x บวก3 15x ลบ1 f 1 f 2 f 3เท่าไร ถอด fx 15ย้าย3ไปลบย้าย5ไปหารลบได้1 5ตัดเป็น3 3คูณเข้าเป็น9เป็น10นี่คือ fx โจทย์ต้องการ f 1 f 1ได้ลบ7 f 2 f 2ได้ลบ4 f 3 3ได้ลบ1โจทย์ต้องการทั้งหมดบวกกันเป็นลบ12ดีใจได้เกิดมาชาติหนึ่ง F 6x ลบ1เท่ากับ 12x บวก1 f f ทำซ้ำอีกสิ f x ย้าย1มาบวกย้าย6ไปหาร บวก1 6ตัด 2x บวก2บวก1เป็น3 f ยัดเข้าไปใน fx แต่ fx ที่เราได้คือ 2x บวก3บรรจุเข้าไป x เป็น 2x บวก3ก็ไปเปลี่ยนอีก x ตัวนี้ถูกเปลี่ยนเป็น 2x บวก3นะฮะ x ตัวเนี้ย ก็เปลี่ยนตาม 2x บวก3บวกอีก3ก็จะเป็น 4x บวก9 Love me love my dog G 4x ลบ1กับ 8x บวก2 G 6บวก x กำลัง2เท่ากับเท่าไหร่ gx 8x บวก1ส่วน4บวก2ย้าย1บวก4ไปหาร4ตัดได้ 2x 2เป็น4แต่เราเปลี่ยน x เป็นอะไรครับโจทย์ต้องการเราเปลี่ยน x เป็น เปลี่ยน x เป็น6บวก x กำลัง2เราก็เปลี่ยน x เป็น6บวก x กำลัง2บวก4เปลี่ยนตำแหน่งเดียวกัน ให้เหมือนกัน เป็น 2x กำลัง2 12เป็น16อภิสิทธิ์ครับผม14 14 h 8x บวก3 h 8บวก3เท่ากับ 8x ลบ3โจทย์ต้องการ h h 6x บวก1ตรงนี้กูเปลี่ยนตรงนี้เลยนะ 8x บวก3ลบ6ดูก้อนนี้ก้อนนี้เลยเติมบวก3เข้าไป ลบ6เท่าเดิมก้อนนี้ก้อนนี้เหมือนกันก็จะเป็น hx เลย เปลี่ยนก้อนนี้เป็น x กับ x ตาม เราต้องการอะไร h 6x บวก1ก็เติม 6x บวก1เข้าไปลบ6ก็จะเป็น 6x ลบ5แต่ตรงนี้ h 6x บวก1เป็นเท่าไหร่ h 6x ลบ5 6x ลบ5ใส่เข้าไป นะเราก็ต้องไปหาตรงนี้ h 6x ลบ5เราเปลี่ยน x ตรงนี้นะ x ตรงนี้เป็น 6x ลบ5 x ตรงนี้ก็เป็น 6x ลบ5ลบอีกนะเปลี่ยนก้อนนี้นะครับ เนี่ยก้อนนี้ก้อนนี้ เปลี่ยน x เปลี่ยน x 6x ลบ11ตอนนี้เขาบอกเขาเท่ากับ 6x ลบ11ที่โจทย์ต้องการ จะบอกว่าหมดเวลาแล้วใช่ไหม ตุ้งตุ้ง บอกคิดถึงบักเพื่อนเขมรนะเฮ้ย เพื่อนบักเขมรนะ เพื่อนบักเขมรนะ Love you Love you อ้าวข้อ15ข้อได้วัดดวงแล้ว ข้อนี้โจทย์ถามหา f x กำลัง3นะฮะ ข้อนี้ครูก็แค่เอา กำลังสองสมบูรณ์มาใส่หน้ากำลังสอง สองหน้าหลังนะฮะบวกหลังกำลังสองเนี่ย ตรงนี้ก็เป็น 3x บวก1กำลังสอง เนี่ย หน้ากำลังสองสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง เพราะตรงนี้เราเปลี่ยน x เข้ามาแทนที่เพราะมันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น f(x) ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ f(x) f(x) เท่ากับ x กำลังสอง เนี่ยเราเปลี่ยนก้อนนี้เป็น x ก้อนนี้เป็น x ด้วย เพราะมันเหมือนกันเหมือนกันโจทย์ทำให้ x กำลังสาม f x กำลังสาม เปลี่ยน x เป็น x กำลังสามแต่มันมีกำลังสองซ้ำอยู่ เปลี่ยน x x กำลังสามกำลังสามซ้อนสองก็เป็นโดนปรับ200 บาท ถ้าซ้อนสอง ข้อวัดวิธีกรรมว่าใครจะกลับบ้าน I don't know I don't know เขียนใส่กระดาษของตัวเองนะครับเพื่อความสบายใจของ เมาเรากะเลกะลาด เท่ากับ4ให้หา f 3บวก f ลบ3เป็น โสภา ลักขณา จับหัวใจ วิวเจ้าพูดกับใคร ไม่เหนื่อยเลยเห็นมันกระดิกทั้งคาบเลยนั่งแน่งนั่งแน่งนั่งอย่างเนี้ย ฮะ บ้านอยู่หนใด โปรดได้เผยวจี จีดิว จิว จีดิว ติวดิวดิว ติวดิวดิว ติวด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 ิว ติวดิวดิวดิว ติวดิวดิวดิว ติวดิ ติวดิวดิว ติวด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 ิวติว ติวอะไร ต้องเฉยเดี๋ยวผู้ชายจับต้องรู้สึกเฉย อย่าไปรู้สึกตาม อ้าว อ้าว ตอบที่ล่ะ ตอบที่ล่ะ ที ริว อะไร ตอบแล้วเหรอ อย่าเอ่ยเสียงเอาบางทีลอกลอกลอก ทำไมอ่ะเหตุผล
คือ ถ้าเราเทียบอะครับ เทียบปั๊บอันนี้ผมก็เสริมไปคือเป็น 0x พอไปเทียบปั๊บถ้าเอา f ฟังก์ชัน3อันเนี้ย เทียบตรงนี้เราจะได้ว่าอันเนี้ยมันจะเท่ากับ เท่าไหร่วะ 2 ส่วน 3
ฮะ
ถ้าเรา2ส่วน3ไปเทียบตรงนี้2ส่วน3คูณ0ก็กลายเป็น0มันก็เท่ากับ4เหมือนเดิม ถ้าเอาไปแทนเข้าไป มันก็จะเป็น4เหมือนเดิมมันก็จะเป็น4ทั้งหมด
โอเค เขาเรียกว่าคงที่ไม่ว่าจะใส่อะไรเข้าไปมันก็ไม่เคลื่อนที่ ติวติดติว ติดติวติดติวดิว ติวติดติวดิวดิว หัวล้านเวลาลึงออกไป อ้าวมาดูกูเฉลยดีกว่ากูอยากกลับบ้านแล้ว วันนี้มีนัดด้วย จริงๆก็จะหนีพวกเราไปตั้งแต่ตั้งโจทย์เสร็จแล้ว ความรู้สึกผิดอย่างแรงมานั่งทำนี่ในมันจะเจอโจทย์อีก step หนึ่งนะครับ โจทย์ที่ข้างหนึ่งไม่มี x อ่ะ เนี่ยในข้างนี้ไม่มี x ก็แปลว่าต่อให้น้องแต่งให้มันเป็นอะไรครับ x เป็น0เข้าไปนะให้ x เป็น0เข้าไป มันก็ได้1มันก็เหลือ4เหมือนเดิมให้ x เป็น1เข้าไปแล้วเป็น f อะไรดิ f ให้ x เป็น1เข้าไป f 4ก็เป็น4ถูกไหมให้ x เป็นลบ1เข้าไป ลบ1เข้าไป นะฮะ x เป็นลบ1เข้าไปลบ1ใส่เข้าไปมันก็เป็น f ลบ2ใช่ไหม มันก็เป็น4ไม่ว่าเราจะให้ x เป็นอะไรก็ช่างเนี่ยมันจะเป็น4ตลอดกาล เพราะว่ามันไม่มี x ข้างนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชันคงที่มันคงที่ นี่โจทย์ง่ายกลายเป็นยาก โอเคไหมเพราะขวามือมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเราจะกำหนด x ใน f อย่างไรก็ตามนะครับเนี่ย กำหนดไปเถอะเพราะว่าข้างนี้มันไม่มี x ยังไงมันก็ไม่เคลื่อนที่ค่าของมัน ก็เลยกลายเป็นฟังก์ชันคงที่ นะฮะ f 300,000อะไรเงี้ยมันก็4 f ติดลบ 60,000 ก็ช่างมันก็เป็น4เหมือนเดิมมันจะมีลักษณะฟังก์ชันคงที่อยู่ด้วย มีใครไม่ได้ชิ้นเมื่อวานนี้มั่ง1 2 3 4 5 6ไม่พอจ่ายกันด้วย